โอ๊ย
ไม่อยากเป็นคนอื่นแล้วอยากเป็นอะไรอ่ะ
กูอยากได้กระโถนแล้วตอนเนี้ย เตรียมตัวอ้วก
อืม อยากเป็นคนเดียวกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง The moment chill ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมา Reaction
สายฟ้าซน story Ep สามจบแล้วนะคะ โอเค ก็ไปตามดูกันว่าใน Ep สามจะมีอะไรบ้าง โอเค ไปกันเลยค่ะ
มันดีกว่า
อ้าวเขายังอยู่เหรอ
อืม
กูเขินกับการ
อืม
แล้วเมื่อกี้กูเพิ่งดูซีรีส์การแบ่งอาหารนะ
อืม
หน้าเหมือนน้องพี่แนทพี่นัทเลยนัทสะบัดแปง กินเถอะพ่อคุณ
อืม
พ่อคุณกินเถอะ โอ๊ย
ว่าไม่น่าไม่ไม่น่าจะใช่แบบ
พอได้แล้วมึงกินเถอะอย่าไม่อิ่ม ก็อยากตักให้อ่ะ
กินเถอะ
เลย
กูเกลียดการจิ้มลิ้มมาก
ไม่กินเหรอ
พวกพี่สองคนกินกันได้เลยนะคะ แค่เห็นซอนก็อร่อยแล้ว
กูเกลียดความหมายเลสไนมากเลยพวกพี่สองคนกินกันได้เลยนะคะ พวกพี่ ตอนนี้จิตกูก็คือไม่ดี โอ๊ยไม่ต้องเช็ดปากแล้วไหมพ่อคุณ
ปักเลย
เห็นไหมพี่ซอน ซอนบอกแล้วว่าให้กินระวังระวัง เลอะหมดเลยเห็นไหม
อือหือ
นี่มึงยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยนะเนี่ย
อือหือเด็ก
เป็นเด็กของเราก็ล่ะรักดิ
เออ เออ เออ
ไม่อ่อน
เป็นเด็กน่ารักวะล่ะ กูชอบอ่ะ
มันเป็นอากาศไปแล้วมั้ง อืม ซอนว่าซอนอิ่มแหละ พวกพี่สองคนกินกันให้อร่อยนะคะ
โอ้ yeah โอเค
กูเกลียดเอฟเฟกต์
น้องตอนวางจาน
กูเกลียดเอฟเฟกต์
เก็บให้
พี่สายฟ้าเนี่ยน่ารักจังเลยนะคะ เรียกพี่เขยได้ไหมเนี่ย
อืม
เอ้าได้สิ เขยร้ายไม่ได้ กูไม่อนุญาต โอ้ยน้องซอน ดูพี่น้องซอนสิครับเนี่ย ตีพี่เขยเจ็บหมดแล้วว่ะโอ้เจ็บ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  เจ็บเจ็บเจ็บเอาเจ็บเจ็บ
พี่ชน เบาๆ เป็นคนรุนแรงตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ยายซอน ดึกแล้ว ไปนอนได้แล้ว เรื่องของผู้ใหญ่เขา
ไปก็ได้
อืม บาย
กินให้อร่อยนะ
กูเกลียด
เฮ้ยไอ้ไอ้ซนมึงซ่าไอ้สาย มึงซ่าเหรอไอ้ซนกูไอ้ซนกูหายใจไม่ออกมึงซ่าใช่ไหม
แบบนี้เรียก
มึง มึงทำกับสายฟ้าคนครูอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย คนครูเหรอ
อืม
ไม่เอาไม่เอา
สายฟ้าคนคู
คนครูใช่ไหมหายใจไม่ออกจริงๆหายใจไม่ออกจริง
ใครตั้งชื่อวะ
อืม
เรียกแฟนได้ไหม
อ๋อแม่
รู้ใจ รู้แค่ใจเธอ
เฮ้ย
จะว่าไปแล้วเนี่ย
มึงตอนเขาหาสร้อยนี่เขาร้องไห้เป็นหมากันนะ
ชีวิตกูก็เจอแต่อะไรท้าทายทั้งนั้นเลยนะ
Yes
อืม
เออซอมจี
ไหนจะแต่งนิยายไซไฟ รับคำท้าจากยายซอน
อืม
รับคำท้าการเล่นดนตรีจากมึงอีก ล่าสุด รับคำท้าเขียนนิยายวาย
<chuckles>
แต่ทุกอย่างที่ซนได้รับ ซนก็ได้อะไรหลายอย่างอยู่นะ
ได้อะไรบ้างอะ
เหรอครับ ได้แฟน
ถ้าคิดไม่ออกเนี่ย ก็หันมามองคนข้างๆไง
อืม ตาแป๋วจัด
เขาจะจมก่อนที่จมูก
มึง
ครับ
ถ้าวันหนึ่งอะ สถานะเราเปลี่ยนไป
แม่ใจหาย
เราจะกลับมาเป็นเพื่อนกันได้ไหม
ไม่ได้
พอมึงจะไม่ให้เปลี่ยนไปดิ
ทำไม กูไม่อยากเสียมิตรภาพดีๆไปอะ
มันต้องได้คำตอบแบบเสี่ยวแดกได้เลย
เพราะว่า เราจะไม่มีวันเลิกกันไง
อืม
อืม
เพราะว่า ทั้งชีวิตกูอะ
ค่ะ
เป็นของมึงมาแล้ว
อืม
ก็เหมือนกับที่เต้ยเคยบอกอะเรื่องกฎแรงดึงดูด ถ้าเราคิดว่าอนาคตเราไม่ดี แล้วปัจจุบันมันจะดีได้ไงอะ
เฮ้ยชอบชอบเก็บไว้เก็บไว้
อืม
อืม
อืมก็จริง อยู่กับปัจจุบันนะ
อืม อยู่กับปัจจุบัน เพื่ออนาคตของเรา
โฆษณาสร้างบ้านไหม
กูชอบมึงตั้งแต่วันแรกที่เจอกันเลยนะ
อืม
ลานจอดรถปะถ้าลงจะ
น่าจะเออเออ
แล้วมาสารภาพอะไรตอนนี้วะเนี่ย
อืม
เพื่อยืนยันอีกรอบปะว่ามันไม่ใช่แบบ
คือ เจอกันก็ต่อยกันเพราะเรื่องผู้หญิง
เหรอเฮดูนะเฮดูนะ
กูไม่เห็นเลย
โอ้ยมิดมากอะต้นมะพร้าวเนี่ยมึงเอ้ย
เป็นไรอ่ะ
ปัญญาเป็นเป็นคู่รักที่ดี
เฮ้ย
คิดถึงเลย
ตกใจหมดเลย
มึงไปเคลียร์
เออ
ไอ้เต้าความรัก
อืม
แล้วมายืนทำอะไรเนี่ย
มารอไปกินข้าว
ไอ้เต้าความรักกูเกลียดว่ะ
น่ารักจังเลยอ่ะ มีการรอไปกินข้าวด้วย
ไอ้เต้าความรัก
กินข้าวอ่ะส่วนหนึ่งแต่
กินเราอะ
คิดถึงมากกว่า
โอ้ย
อะไรนะ
คิดถึงมากกว่า
มันไม่ค่อยได้ยินเลยอะอะไรนะ
บอกคิดถึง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 มากกว่าเว้ย
มึงต้องทำอีกเรื่องหนึ่งปะที่ตะโกนบนสะพานลอย
รู้แล้วอืม
ว่ะไปกินข้าวกัน
มึงเดี๋ยวถ้ากูเจออย่างงี้กูพูดได้ปะถ้าหูไม่ดีอะแค่หูได้นะ
อืม
<laughs> กูได้ปะ
คัตบัตรจ้ะคัตบัตรจ้ะ
ขอ จับมืออ๋อแล้วก็จะ
อืม
ซนเหมือนร่างกู
ถ้ารู้ว่าน่ารักขนาดเนี้ย จีบไปนานแล้ว
โอ้
เฮ้ย
ย
เร็วไปสาย
อ่า
ซนนี่คือร่างกุมารเข้าสิงประกันเดินเนี่ยปั๊บปั๊บ
One two three four ก่อน
เคยเดินสวนกันฉันและเธอรู้จักกันเหมือนว่าเป็นคนอื่นไป
ชอบ
เป็นไรอ่ะ
ใจ
อยู่ทำไมอ่ะ
คิดเธอได้กับกัน
เออจะเปลี่ยนเนื้อเหรอ
เป็นไรเนี่ย
คิดเหมือนกูเลย
หึ
เสียดายวันเวลา
ไม่อยากเป็นคนอื่นแล้วอ่ะ
โอ๊ย
ไม่อยากเป็นคนอื่นแล้วอยากเป็นอะไรอ่ะ
กูอยากได้กระโถนนะตอนเนี้ย เตรียมตัวอ้วก
อืม อยากเป็นคนเดียวกัน
โอ๊ย
เฮ้ย
หนึ่งกับหนึ่งเท่ากับหนึ่ง
เอ้ย เอ๊ะมันยังไงสิ
กินข้าวเลยเอาบัก
กินข้าวเป็นเด็กๆไปได้
ข้าวหกนะกินดีๆอร่อยปะ
อ่ะแล้วกูฟังเพลงไม่จบอ่ะ
อร่อย
อีกคำ
เฮ้ยจูบท้องอ้อมปะเนี่ย
อืม
น่ารักที่สุดเลย
ตกใจใครวะ
โอ้ เพื่อนเพื่อน
Privacy or Security ดีครับ
เพื่อนเพื่อน
เปิดเทอมได้ไม่เท่าไหร่
กูชอบสองคนนี้แค่แบบ ตอนน้ำแดงอ่ะนี่ก็หวานไม่เท่า
ก็แอบมานั่งกินข้าวกับเพื่อนชายคนสนิทอย่างเงี้ย
แฟน
อุ้ยเป็นแฟนแล้วเหรอ
เฮ้ย แรงเนาะ
นี่เขาไปแล้วเหรอเนี่ย
แล้ว
ยุ่ง ก็แค่แวะมาแซวก็เห็นกลับจากทะเลดูสนิทสนิทกันเนาะ
เอ้ยกลับมาจากทะเลแล้ว
สนิทเกินไปเลย เป้า เสียงไม่สูงเลยเสียงไม่สูงเลย
ไม่
ปกติสุดๆเป้า ไม่เลยไม่มีอะไรหรอกจ้ะก็ขอให้มีความสุขทั้งคู่นะจ๊ะไปแล้วแหละแวะมาแซวเฉยๆอืมดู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 สายตาเออดูสายตาเขามองเขามอง
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
ขอให้มีความสุขนะเพื่อน น่ารักนะจ๊ะอะไรเงี้ยอุ้ยเขาเรียกไปหาบีเขาบ้าง บีเขาอยู่ไหนไม่รู้บีบาร์บี้ครับเขาอ้อนแล้วเสียง
บาร์บี้
อะไรวันเนี้ย
ก็มึงเห็นตอน อี พี แรกว่าแดงน้ำแดงก็ไม่หวานเท่าคนนั้น
ป้า ใครเป็นแฟนมึง
โซดาโซดาก็ไม่หวานเท่า
ก็มึงไง มึงอะเป็นแฟนกู มึงเป็นแฟนกู
หยุด
มึงเป็นแฟนกู มึงเป็นแบบ
กินข้าวเข้าไปค่ะ
เป็นแฟนกูเหรอ พูดมากเลยนะ สมหน้า
เออซน
แล้วเพลงนี้คือร้องได้แค่เดียว
ได้ฟังเพลงที่แต่งให้ยัง
ฟังแล้ว แต่กูยัง ร้องไม่ค่อยคล่องเลย
งั้น ลองไหม
อืม
แบบนี้ใช่ปะเรียกแฟนใช่ไหม
ไม่รู้อะ
นี่ หนึ่งสองสามอืม
ไม่รู้ว่าเพราะอะไรหรือเหตุใด ที่ทำให้เราได้มาพบกัน เป็นความบังเอิญหรือเปล่ ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ตอนขึ้นกูนึกว่าอีกเพลงหนึ่ง
ที่ฉัน
อืมอืมอืม
ได้มา
อืม
เขาบอกเขา
พบ
แหลม
แต่งไงเขาแต่ง
เธอ อาจเป็นเพราะดาวดวงหนึ่งบนฟากฟ้าที่เราทั้งสองนั้นได้พบเจอ
โอ้สายตา
นำพาให้วันเวลา ของฉัน และเธอได้มา มาเจอเจอกัน ขอบคุณฟ้า ที่พาให้เราได้มารักกัน ให้เธอได้มาพบฉัน มีกัน อย่างนี้ อย่าไปไหน ต่อจากนี้ไปในทุกนาที จะเป็นของเธอจากนี้ ไม่เปลี่ยนไป
ตุ้มตุ้มตุ้มได้ไหม อืม ร้องเองก็เขินเองคืออะไร
ขอบคุณนะ
ค่ะ
อืม
อืม
ขอบคุณที่ร้องเพลงของเราออกมาได้ดี
เพลงของเรา
อืม คนแต่งมันดี
อืม อวยกันเก่ง
จะดีกว่านี้อีก ถ้าเกิดว่าคนแต่งเพลง มีแฟนเป็นนักร้องอะ
อืมก็มีแล้วไง
โอ้
<laughs> ขนาดนี้แล้วยังยังไม่รู้อีกเหรอ
รู้ว่า อ๋อไม่ถอดไม่ถอดรองเท้าด้วยเว้ย
ขอบคุณฟ้า
สวยจัง
อืม
ที่พาให้เราได้มา รักกัน ให้เธอได้มาพบฉันมี
อืมแต่อี พี แรกโคตรเศร้าเลย
อุ้ยอันเนี้ยคือ
กัน
dark จัด
อย่างนี้ อย่าไปไหน ต่อจากนี้ไปในทุกนาที จะเป็นของเธอจากนี้ ไม่เปลี่ยนไป
กูของมึงไม่รู้จักจริงเหรอ แล้วมึงคิดสภาพขนาดเขาแกล้งให้แบบว่า กูไม่อยากทำมันเสียใจอีกแล้วอะ อ้าว พ่อคุณ โคตรคนดี
ชาดีดาดีดาโอ้โอ้
อืม
จะจาดี
หวานเกินหลังๆก็คือหวานมดขึ้น
มัน
โอ้ยเจ๊ยุงกัดไม่ใช่ยุงมด
มดมด
ขอบคุณฟ้า ที่พาให้เราได้มารักกัน ให้เธอได้มาพบฉันมีกันอย่างนี้ อย่าไปไหน ต่อจากนี้ไปในทุกนาที
เฮ้ยน่ารักจัด
ด
จะเป็นของเธอ
ี
เฮ้ยเขาชอบจูบจมูกเนาะแต่ว่ามันต้องแบบมี
ใช่
ไม่เปลี่ยนไป
meaning อะแบบเราจูบที่ไหนมันจะต้องมีความหมายอะไรสักอย่าง แต่ฉันลืมละ
จะเป็นของเธอจากนี้ ไม่เปลี่ยนไป
เฮ้ยน่ารัก
ดี เอาละค่ะทุกคน
เอาละค่ะทุกคนก็หลังจากที่เรานะคะ Reaction สายฟ้าซน story Ep สามใช่ซึ่งเป็นตอนจบของเขานะคะ
ฟ้าซน story จบไปแล้วอืมใช่ เออ
อ่ะเจ๊ชอบฉากไหน
ถ้าถามฉันเหรอ ฉันชอบฉากที่นั่งอยู่บนเตียงอะเออ
อ่าอ่าอ่า
บนเตียงแล้วก็พูดกันว่าแบบว่านู่นนี่นั่น แต่ประโยคที่ฉันชอบเลยใช่ปะ กูอะอะไรชอบมึงตั้งแต่แรก ตั้งแต่แรกตั้งแต่แรกพบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
กูก็เลยแบบเออดี
อืมอืม
มันเหมือนเป็นการตอบย้ำว่าแบบมันไม่ใช่นิยายนะ คือกูรักมึงตั้งแต่แบบตั้งแต่แรกเห็นแล้วอะไรเงี้ยแต่กูไม่แน่ใจว่าตั้งแต่แรกเห็นตั้งแต่แบบมึงไปต่อยกันเรื่องผู้หญิงตั้งแต่ในลานจอดรถหรือว่าตรงไหนอะไรเงี้ย
เออเออ เออ
แต่กูก็เลยแบบว่าเออมันเป็นคำยืนยันดีว่ากูแบบชอบมึงตั้งนานแล้วอะไรเงี้ย เออก็ดี ฉันชอบว่ามันละมุนละม่อมดีแล้วก็โทนสีต่างๆที่อยู่ในแบบห้องนอนของอ่าซน
อืม
อืม ชอบ
แต่ฉันนะชอบฉากอินเดีย
ใช่ อินเดีย
ฉากที่ซนแบบวิ่งไปวิ่งมาคือเหมือนแบบ
<laughs> มึงตัวเล็กมากมั้ง
เอ๊ะ เอ๊ะความรักทำให้คนเป็นแบบนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยแกแล้วว่าแบบฉันชอบประโยคที่สายฟ้าบอกอะแบบ
เออ
ถ้ารู้ว่าน่ารักขนาดเนี้ยจีบตั้งนานแล้วอุ้ยแกมันแบบ
น่ารักเนาะ
ละมุนละม่อมมะขามป้อมมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
มะขามป้อมด้วยเหรอ
ใช่มะขามป้อมสองข้อด้วยอร่อยไม่ใช่กูว่ากูหิวอ่ะ
โอเค <laughs> ก็
นั่นแหละทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรคอมเมนต์มาใต้ล่างนะคะ ว่าชอบอะไรในสายฟ้าซน story Ep สาม นะคะ
ค่ะแล้วเราก็จะแปะลิงก์เอาไว้ข้างล่างนะคะเอาไว้ไปติดตามสายฟ้าซนกันที่ Line tv ได้เลยสำหรับวันนี้เราไปก่อนแล้วเนาะบ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย